สวัสดีครับ คลิปนี้เอาวิธีการแก้ปัญหาสำหรับหลายๆท่านที่พยายามเชื่อมต่อ Sonoff Basic แล้วไม่ผ่านนะครับ สาเหตุก็อาจจะมาจากว่า Wi-Fi มีสัญลักษณ์แปลกๆนะครับ อาจจะมีจุดมี underscore นะครับ ซึ่งปกติแล้วการเชื่อมต่อแบบธรรมดาจะไม่ได้ ผมทดสอบมาแล้ว แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาให้สมาชิกแล้วก็ผู้ชมหลายท่านเหมือนกัน ก็เลยจับสังเกตได้ว่า อ๋อ เป็นเพราะสาเหตุนี้เองนะครับ มาดูวิธีขั้นกว่านะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เอาสัญลักษณ์พวกจุดพวก underscore ออกนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อ Sonoff Basic ได้ง่ายๆตามวิธีนี้ เป็นขั้นกว่านะครับ ปกติถ้าเชื่อมต่อทั่วๆไปก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้กด Reset นะครับ ปกติก็ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาใหม่จะเป็นกระพริบสามครั้งหยุดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณขึ้นกระพริบทั่วๆไปหรือติดค้างแบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้ว แล้วอยากรีเซ็ตก็กดค้างครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่คือ step แรกนะครับ ลองสังเกตดู กระพริบสามครั้งหยุด แบบนี้เราสามารถกดเชื่อมต่อในแอปได้แบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกแบบหนึ่งต้องการที่จะเชื่อมต่อในแบบ Compatible Mode ก็คือโหมดขั้นกว่าแล้วบังคับเชื่อมต่อนะครับ แก้ปัญหาได้ทุกกรณีเท่าที่ผมเจอมานะ ก็ให้กดอีกรอบหนึ่ง เป็นจังหวะสองนะครับ โอเค เนี่ยครับ มันจะเป็นกระพริบรัวๆรัวๆรัวๆเวลาเท่าๆกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้นะ ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าเห็นชื่อ Wi-Fi ไอ ที แล้วก็ตามด้วยตัวเลขขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ที่เกิดจาก Sonoff Basic ปล่อยออกมานะครับ เราจะรอเชื่อมต่อตรงนี้นะ เป็นขั้นถัดไป กลับมาที่แอป eWeLink ครับ เปิด eWeLink ขึ้นมานะครับ แล้วเราจะเข้าสู่กระบวนการเชื่อมต่อ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นให้ไปที่เครื่องหมายบวก อ่า นี่นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ลงมาล่างสุด โหมดความเข้ากันได้ กดตรงนี้นะ ล่างสุดนะครับ จะสังเกตการกระพริบไฟแบบถี่ๆรัวๆ เหมือนกับตัว Sonoff Basic นะครับ เป็นโหมดที่สองของการเชื่อมต่อนะ ถัดไป ชื่อ Wi-Fi ที่บ้านคุณให้ใส่ชื่อ Wi-Fi นะครับ แต่ถ้าไม่ทราบจริงๆก็กดไปก่อน แล้วก็เนี่ยครับ เชื่อมต่อ เขาเชื่อมต่ออยู่แล้วกดกลับมาแค่นี้ อ่า จะมีชื่อ Wi-Fi บ้านของคุณโผล่ขึ้นมา เป็นการบังคับต่อนะครับ ถัดไป เขาบอกว่าหลังจากนั้นให้ไปที่ Wi-Fi ของมือถือ แล้วไปสลับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ชื่อนี้นะครับ ที่ขึ้นมาแบบเนี้ย กดเชื่อมต่อเขาจะเด้งไปเอง แล้วคุณก็ไปกดเชื่อมต่อตัวนี้ เป็นการบังคับว่าให้มือถือเชื่อมต่อกับตัวนี้ชั่วคราวเพื่อจดจำตัว Sonoff Basic ตัวนี้แหละที่ปล่อยออกมานะครับ แล้วกลับมานะ อ่า ประมาณนี้เชื่อมต่อแล้ว ถัดไป เขาจะให้มือถือไปคุยกับ Wi-Fi ชั่วคราวที่ปล่อยออกมา หลังจากนั้นก็ บังคับกลับมาที่มือถือ นะครับ เพื่อให้มีการคุยกัน แล้วส่งข้อมูลผ่านไปหาตัว Sonoff ตัวนี้เพื่อให้ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้าน เหมือนเป็นการล็อก ชื่อของแต่ละส่วนนั่นเองนะครับ หลังจากล็อกเสร็จแล้วก็โอเค ควรจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ได้ลองดูอีกครั้งครับ อาจจะมีบางขั้นตอนนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเชื่อมต่อได้หรือยังนะครับ ปกติไฟติดค้างแบบนี้คือเชื่อมต่อได้แล้ว ลองกลับไปดูนิดนึงว่าเชื่อมต่อได้หรือยัง ปกติควรจะได้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้อาจจะหมดเวลากดค้างใหม่ อ่า ผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง อาจจะปล่อยให้นานเกินไป กดค้าง step ที่หนึ่งนะครับ กระพริบสามครั้งหยุด โอเค step หนึ่งผ่านไปแล้ว กดอีกครั้งหนึ่ง เป็น step สองครับ เพื่อให้รัวๆ โอเค เนี่ยครับ จังหวะได้ โอเค รัวอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นกดใหม่ ไปดูว่า เชื่อมต่ออยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นข้อความเฉยๆนะครับ กดถัดไป Wi-Fi อ่าไม่ใช่ เราต้องไปบังคับให้ เชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ ก่อน ต้องเป็นชื่อของ สองจุดสี่ นะครับ ยังไม่ขึ้น อ่ารอนิดนึง โอเค มาแล้วตัวนี้ สองจุดสี่ รอสักครู่ สังเกตดูยังกระพริบรัวอยู่เหมือนเดิม กลับมาที่ eWeLink ครับ ชื่อ Wi-Fi ขึ้นแล้ว ถัดไป อ่า เชื่อมต่อ บังคับให้มือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ถูกปล่อยออกมาชั่วคราว ตัวนี้ สังเกตเครื่องหมายถูกมาแล้วนะครับ โอเค ไม่มีสีเหลืองตกใจนะ แล้วก็กลับไปที่ eWeLink ถัดไป อ่า เขาบังคับเชื่อมต่ออยู่ ดึงข้อมูลอยู่นะครับ มีการส่งข้อมูลระหว่างมือถือกับตัว Sonoff อ่า เข้าร่วมไหม เข้าร่วมครับ เสร็จแล้ว กำลังส่งข้อมูลเครือข่าย อ่า ดูนะครับ อ่า ตัวนี้ไฟที่ Sonoff Basic ติดค้างแล้วจริงๆ ควรจะเชื่อมต่อได้นะ รอเขาส่งข้อมูลก่อน โอเค กำลังพยายามติดต่อเราเตอร์อีกนะครับ ปล่อยเขาเป็นอัตโนมัติไป เสร็จสิ้น โอเค มาแล้วตัวนี้ นะครับ ผมเคยเชื่อมต่อตัวนี้แล้วเชื่อมต่ออีกที เขาก็มองว่าเป็นตัวเดิมก็เลยขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่า มาแล้วนะ ผมจะกดนะ โอเค เนี่ยครับ มาแล้ว วิธีสังเกต ถ้าอุปกรณ์ของคุณยังเปิดปิดได้อยู่ สมมติว่าตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อตัวมือถือนะครับ ถ้าเปิดปิดได้อยู่แบบนี้สถานะเปลี่ยน แสดงว่า Sonoff Basic ก็ยังปกตินะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้คุณทำตามคลิปนี้แล้วก็ทำหลายๆรอบ เพื่อบังคับเชื่อมต่อ Wi-Fi ในกรณีที่เชื่อมต่อยาก เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็เชื่อมต่อได้นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ จริงๆไม่มีอะไรยากนะ ถ้าเกิดเชื่อมต่อแบบปกติได้ก็จบ แต่ถ้าเชื่อมต่อแบบปกติไม่ได้ก็ทำตามคลิปนี้วิธีนี้ได้แน่นอนนะครับ เอาไว้แก้ไขปัญหากรณีที่ชื่อ Wi-Fi ของเรามีสัญลักษณ์แปลกๆ มี underscore มีจุดนะครับ ก็มาเพียงสั้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ